Fighter वो नहीं है जो अपने टारगेट अचीव करता है, वो है
อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อความอัจฉริยะเหนือขีดจำกัดในห้องนักบิน กลับกลายเป็นภัยคุกคามที่อันตรายยิ่งกว่าศัตรู และนี่คือการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีเหนือน่านฟ้า ระหว่างอินเดียและปากีสถาน
तुमने ऑक्यूपाई किया है, मालिक हम हैं।
ในปี สองพันสิบแปด ปฏิบัติการพิเศษ All Out ของกองทัพอินเดีย ประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ พวกเขาสามารถถอนรากถอนโคนกลุ่มผู้ก่อการร้ายในแคชเมียร์ได้ ขณะที่เครือข่ายหลักๆ ถูกกวาดล้างเกือบหมด การปราบปรามครั้งนี้ทำให้กองทัพปากีสถานเริ่มมองเห็นว่าการสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธมันไม่คุ้มค่าอีกต่อไป ทั้งเสียเงินทุนจำนวนมาก ทั้งเสียเวลา แต่ถึงอย่างนั้น สูตรก็ยังขอโอกาสครั้งสุดท้าย เขายืนยันว่าถ้าใช้ Aza มือสังหารที่มีประสบการณ์สูงที่สุดได้ลงมือ ภารกิจใหม่ครั้งนี้จะต้องสำเร็จแน่นอน Aza เป็นคนที่สร้างคดีระเบิดรุนแรงมาหลายครั้ง และเป้าหมายของเขาในครั้งนี้ก็คือกองทัพอากาศศรีนคร ตัดมาที่ฝั่งอินเดีย ล็อกกี้ นักบินระดับหัวกะทิของกองทัพ ได้รับคำสั่งให้จัดตั้งหน่วยต่อต้านภัยคุกคาม หน่วยนี้ถูกตั้งชื่อว่า แอร์ดากอน หรือมังกรบิน ล็อกกี้ รวบรวมนักบินฝีมือฉกาจมารวมทีมกัน ซึ่งปัตติก็เป็นนักบินที่มีชื่อเสียงมาก มีความสามารถโดดเด่น จนถูกขนานนามว่า ดาบแห่งเกียรติยศ ทัศน์ได้เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าการถูกเรียกมาอยู่ในมังกรบิน ทำให้เขาทั้งตื่นเต้นและกลัว เพราะถ้าไม่ใช่ภารกิจที่ยากมาก กองทัพก็คงไม่เรียกคนอย่างปัตติมาร่วมทีม ทัศน์รู้จักปัตติดี เพราะทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันมานาน และเขาก็รู้ดีว่าปัตติเก่งแค่ไหน ในการประชุมครั้งแรก ร็อกกี้ประกาศเจตนารมณ์ของทีมชัดเจน เขาเน้นว่ามังกรบินไม่ใช่ที่สำหรับคนอีโก้สูง ไม่ใช่ที่จะมาแข่งขันว่าใครเก่งกว่ากัน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทีมเวิร์ค เขาจึงสั่งให้ทุกคนเริ่มสร้างความสัมพันธ์ ทำความรู้จักให้สนิทสนม หลังจากประชุมเสร็จทุกคนจึงไปกินมื้อเย็น เพื่อสร้างความไว้ใจและกลมเกลียวกัน แต่ก็ดูเหมือนว่ามินนี่จะคิดกับปาติมากเกินกว่าการเป็นสมาชิกในทีม เห็นได้จากที่มินนี่เริ่มมีท่าทีสนใจปาติมากกว่าคนอื่นๆ เธอแสดงอาการหึงเมื่อเห็นปาติคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง ก็จะโล่งใจเมื่อรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือซาจิภรรยาของทัศน์ซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทของปาติมานาน ความสัมพันธ์ของทุกคนในทีมตอนนี้ก็ค่อยๆแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ การฝึกเป็นทหารราบรื่น จนวันหนึ่ง ล็อกกี้ก็จัดทำภารกิจจำลองบิน มินนี่มีหน้าที่ขับเฮลิคอปเตอร์ไปส่งหน่วยคอมมานโด และก็กลับมารับที่จุดเดิม ส่วนปัตติและทัสต้องบินคุ้มกันเฮลิคอปเตอร์ ในขณะที่ล็อกกี้กับนอตตี้รับบทเป็นเครื่องบินของศัตรู ทันทีที่ปัตติเห็นล็อกกี้ เขาก็ทิ้งหน้าที่คุ้มกันเครื่องบิน และก็บินไล่ล่าล็อกกี้ทันที เขามั่นใจในฝีมือของตัวเอง ทัสจึงต้องรับหน้าที่คุ้มกันเพียงลำพัง ปัตติเขาอยากจะไล่ล่าล็อกกี้ นักบินที่ได้รับความยอมรับว่าเก่งที่สุด ในขณะที่ขับไล่กันอย่างดุเดือด ทัสได้สั่งให้ปัตติกลับมาช่วยคุ้มกัน เพราะหน่วยคอมมานโดปฏิบัติภารกิจเสร็จแล้ว แต่ปัตติก็ไม่ยอมกลับมา เพราะอีกนิดเดียวเขาก็จะสามารถล็อกโจมตีเป้าหมายได้แล้ว ทำให้เฮลิคอปเตอร์ที่กลับไปรับหน่วยคอมมานโดโดนโจมตี เนื่องจากที่ทัศคุ้มกันคนเดียวไม่ไหว ส่วนปัตติหลังจากไล่ล่าอย่างดุเดือด เขาสามารถจับล็อกเป้าหมายล็อกกี้ได้ แต่ล็อกกี้ก็พลิกเข้าก้อนเมฆก่อนจะสวนกลับล็อกปัตติได้ แต่แทนที่ปัตติจะหลบ เขากลับหยุดเครื่องและทำท่าตั้งเด และพลิกกลับโจมตีล็อกเป้าหมายล็อกกี้ได้ในที่สุด เมื่อกลับถึงฐาน ปัตติก็ถูกดุอย่างหนัก เขาถูกประเมินศูนย์คะแนนทันที ปัตติก็ทักท้วงว่าอย่างน้อยเขาก็ชนะล็อกกี้ได้ แต่ล็อกกี้ก็ตอบกลับว่าภารกิจรบจริง ปัตติจะไม่ใช่นักบินที่เก่งที่สุด แต่จะเป็นนักบินที่ทำให้มินนี่กับหน่วยคอมมานโดตาย คำนี้ทำให้ปัตติถึงกับเงียบ มินนี่ก็ได้เข้ามาปลอบใจ และเธอก็ได้เล่าเรื่องของพ่อที่ไม่เคยยอมรับการเป็นนักบินของเธอ เพราะพ่อคิดว่าผู้หญิงไม่ควรออกไปรบ แม้ว่าเธอจะเก่งแค่ไหน ก็ไม่เคยโดนชื่นชม เธอพูดว่าสิ่งที่ผิดไม่ใช่พ่อ แต่เป็นสังคมที่มีทัศนะบิดเบี้ยว ผู้ชายจำนวนมากยังรับไม่ได้ที่ผู้หญิงขับเครื่องบินออกรบ ไม่นานสายข่าวกรองก็รายงานมาว่า Aza กำลังจะลงมือครั้งใหญ่ มีคนพบเขาในศูนย์ฝึกของเมืองบาโคส พร้อมกับกองทัพปากีสถานที่ย้าย F สิบหก เข้ามาประจำการเพิ่ม และนักบินอันดับหนึ่งของปากีสถาน ซึ่ง codename ว่าเลสโนตก็ถูกส่งมาที่นี่เช่นเดียวกัน ซึ่งปาติก็รู้จักเลสโนตเป็นอย่างดี ระหว่างที่ฝึกที่จัมมู ปาติก็ได้พาเพื่อนทั้งทีมไปทานข้าวที่บ้านตัวเอง แต่ในช่วงเวลาเดียวกัน Aza ก็ได้ส่งคนเข้าไปก่อเหตุระเบิดพลีชีพ ทำให้ทหารจำนวนมากที่ทีมมังกรบิน พึงไปทักทายเสียชีวิต ทุกคนก็โกรธมาก แต่ล็อกกี้ก็เตือนว่าไม่ควรจะโต้ตอบด้วยอารมณ์ หลังจากนั้นปาติก็ถูกเรียกไปประชุมที่เดลี ที่ประชุมลงมติให้โจมตีศูนย์ฝึกบาโคส ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกภายใต้การดูแลของ Aza เพื่อตอบโต้ หลังจากประชุม ภารกิจโจมตีก็ได้เริ่มต้นขึ้น แผนของปาติทำให้ศัตรูไม่ทันตั้งตัว ศูนย์ฝึกบาโคสก็ถูกถล่มยับ ถึงแม้ว่า Aza จะได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ยังสามารถส่งสัญญาณไปหากองทัพได้ เลดโนตจึงนำฝูงบิน F สิบหก ขึ้นบินไล่ล่าฝั่งอินเดีย เพียงไม่นานทัดก็ถูกล็อกเป้าแต่ปัตติก็บินเข้ามาช่วยได้ทันเวลาเขาล็อกเป้าเลดโนตแต่ก็ยังไม่เลิกยิงเพราะทัดก็ถูกล็อกเป้าอยู่เหมือนกันเขาต่อรองให้ปล่อยตัวทัดและเขาจะปล่อยเลดโนตเช่นกันซึ่งเลดโนตก็ยอมทำตามภารกิจจึงสำเร็จ ส่วน Aza ก็โกรธจัดและประกาศกล้าวว่าจะต้องเอาคืนให้ได้ วันหนึ่งระหว่างที่ปัตติกับมินนี่ออกเดทสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นมีเครื่องบิน F สิบหก ของปากีสถานบุกเข้าโจมตีหลังจากนั้นมันก็รีบถอยกลับล็อกกี้พยายามไล่ตามแต่เมื่อถึงใกล้เส้นควบคุมชายแดนผู้บัญชาการจึงสั่งให้ถอยกลับในขณะเดียวกัน F สิบหก อีกสองลำก็ได้เข้าโจมตีค่ายอื่นปัตติกับทัศได้รับคำสั่งให้ตามไล่ล่าแต่ความจริงแล้วนี่มันคือแผนลวงปากีสถานได้เปิดเครื่องรบกวนสัญญาณสื่อสารทำให้ปัตติและทัศไม่ได้ยินคำสั่งให้ถอยทั้งคู่จึงไล่ล่าจนข้ามเส้นควบคุมทางด้านทัศแนะนำให้ถอยกลับแต่ปัตติมั่นใจในฝีมือตัวเองเขายังคงไล่ล่าเลดโนตต่อทางด้านทัศก็เลยต้องตามไปด้วย หลังจากนั้นไม่นานทัศก็ถูกลายล้อมไปด้วยเครื่อง F สิบหก นี่คือกับดักที่ศัตรูวางแผนไว้แม้ว่าทัศจะเป็นนักบินที่มีฝีมือแต่สุดท้ายเครื่องบินของเขาก็ถูกยิงตกโชคดีที่เขาและบาสที่เป็นนักบินที่สองดีดตัวออกจากเครื่องได้ทันแต่ก็โชคร้ายที่มันเป็นพื้นที่ของศัตรูซึ่งหลังจากนั้นทัศกับบาสก็ถูกปากีสถานจับตัวไป ปัตติกลับฐานด้วยความโกรธและเสียใจล็อกกี้ก็ตำหนิเขาอย่างหนักและบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ปัตติทำให้กองทัพสูญเสียซึ่งในครั้งนี้ล็อกกี้ก็ได้มีคำสั่งให้ไต่สวนความผิดผลการไต่สวนก็คือปัตติถูกปลดออกจากทีมมังกรบินและถูกสั่งย้ายไปเป็นครูฝึกบินที่โรงเรียนนายเรืออากาศ ในคืนนั้นมินนี่ก็ได้เข้าไปคุยกับล็อกกี้ที่บาร์เธอแสดงความคิดเห็นว่าเธอไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่ปัตติถูกปลดออกจากทีมทางด้านล็อกกี้ก็อธิบายว่าเขาทำเพื่อสมาชิกในทีมที่เหลือเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่กองทัพสูญเสียกำลังคนเพราะปัตติเขาเล่าเหตุการณ์เมื่อสามปีก่อนในปฏิบัติการที่บุกที่นอสศัตรูได้ใช้ปืนใหญ่ยิงตำแหน่งที่หน่วยคอมมานโดอยู่ในตอนนั้นเฮลิคอปเตอร์กำลังเตรียมอพยพหน่วยคอมมานโดโดยมีปัตติบินคุ้มกันให้แม้ว่าศัตรูจะยิงกราดแต่ทีมนักบินก็ใจกล้าเธอเสี่ยงนำเครื่องเข้าไปรับหน่วยคอมมานโดโดยได้รับอนุญาตจากปัตติที่ในตอนนั้นมีความมั่นใจว่าจะสามารถปฏิบัติภารกิจยากนี้ได้แต่ความเก่งเกินของปัตติมันก็ทำให้เขามองไม่เห็นขีดจำกัดของคนอื่นสุดท้ายแล้วเฮลิคอปเตอร์ก็ถูกศัตรูยิงตกนักบินคนนั้นก็คือ เอ็น เจ เธอเป็นคู่หมั้นของปัตติและก็เป็นน้องสาวของล็อกกี้ด้วย ตัดฉากไปที่โรงเรียนนายเรืออากาศในวันที่ปัตติมาถึงเป็นวันที่นักเรียนฝึกบินได้ออกบินเป็นครั้งแรกในจังหวะสำคัญนั้นเองก็มีนักบินคนหนึ่งประสบปัญหาเธอนำเครื่องบินลงจอดไม่ได้เพราะจู่ๆก็มีลมพัดแรงผิดปกติปัตติจึงรีบวิ่งไปยังหอบังคับการและพอรู้ชื่อของนักเรียนคนนั้นที่ชื่อว่า เอ็น เจ เขาก็ตกใจมากเพราะมันเป็นชื่อเดียวกับคู่หมั้นของเขาเลยปัตติหยิบวิทยุขึ้นมาค่อยๆบอกวิธีนำเครื่องลงจอดอย่างละเอียดทุกขั้นตอนจนสุดท้าย เอ็น เจ ก็สามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัย หลังจากนั้นปัตติก็ยังคงทำหน้าที่เป็นครูฝึกบินเช่นเดิมแต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความนึกถึงทีมเก่าทุกครั้งที่เห็นมิตรภาพของนักบินเขายิ่งคิดถึงเพื่อนมากขึ้นจนในวันหนึ่งเขาก็ตัดสินใจละเพื่อกลับไปหาพ่อแต่แผนทั้งหมดก็ต้องหยุดลงเมื่อเที่ยวบินที่เขาจะกลับดันถูกยกเลิกพนักงานต้อนรับเลยแนะนำให้เขาไปคุยกับผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการและพอเห็นชื่อบนป้ายปัตติก็รู้ทันทีว่าผู้จัดการคนนี้ก็คือพ่อของมินนี่ผู้ชายที่ไม่เคยภูมิใจในลูกสาวเลยสักครั้งปัตติจึงเข้าไปแนะนำตัวอย่างสุภาพเขาบอกว่าเขาเคยอยู่หน่วยรบพิเศษทางอากาศศรีนครเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมของมินนี่หนึ่งในนักบินหญิงที่เก่งที่สุดของอินเดียผู้ที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อชาติบ้านเมืองและปัตติยังบอกอีกว่ากระสุนของศัตรูมันไม่เคยเลือกเพศกองทัพไม่ใช่ที่ของผู้ชายอย่างเดียวมินนี่เป็นนักบินตัวจริงก่อนทิ้งท้ายว่าพ่ออยากให้เธอแต่งงานใช่ไหมครับผมว่าตอนนี้เธอแต่งงานแล้วเธอแต่งงานกับประเทศที่เธอรักสุดหัวใจ สองสัปดาห์ต่อมาหลังจากรัฐบาลอินเดียเจรจากับปากีสถานก็มีข่าวดีออกมาทัดกับบาสกำลังจะถูกปล่อยตัวกลับประเทศแต่ข่าวนี้กลับทำให้ Aza เดือดดาลเขายิ่งเกลียดกองทัพอินเดียมากขึ้นยิ่งได้เห็นถึงความรักชาติของพวกเขา Aza ก็เริ่มทนไม่ไหว ตัดมาที่ฐานทัพอินเดียปติและทีมไปยืนรอรับเพื่อนกลับบ้านแต่คนที่กลับมามีเพียงบาสแถมเขากลับมาในสภาพร่างไร้วิญญาณสภาพศพถูกทรมานจนไม่เหลือสภาพซึ่ง Aza เป็นคนสังหารเขาอย่างโหดเหี้ยมร็อกกี้โกรธจนแทบคลั่งเขาต้องการตอบโต้ศัตรูให้สาสมแต่ผู้บัญชาการก็สั่งห้ามไว้เพราะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าทัศเป็นตายร้ายดียังไงการตอบโต้อาจทำให้เขาถูกฆ่าได้ งานศพของบาสถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติส่วนชาจิเธอก็กลัวเหลือเกินว่าทัศอาจจะต้องพบชะตาเดียวกันกับบาสเธอไม่แม้แต่จะสบตากับปาตินั่นทำให้เขายิ่งรู้สึกผิดเขาเข้าไปปลอบเธอและสัญญาว่าเขาจะพาทัศกลับมาให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ตัดฉากไปที่ฝั่ง Aza สายลับอินเดียแอบติดต่อมาหาเขาแจ้งว่ากองทัพอินเดียเตรียมโจมตีในวันพรุ่งนี้และทัศจำเขาได้ทันทีเขาคือคนเดียวกับที่หลอกพวกเขาในครั้งก่อน ตัดกลับไปที่ผู้บัญชาการเมื่อรู้ว่าทัศยังไม่ตายภารกิจช่วยเหลือจึงถูกไฟเขียวแต่กองทัพปากีสถานเริ่มปิดน่านฟ้าเพิ่มการป้องกันที่เส้นควบคุมทำให้ภารกิจนี้เสี่ยงขึ้นหลายเท่าในระหว่างเตรียมปฏิบัติการพ่อแม่ของมินนี่ก็เดินเข้ามาหาเธอด้วยน้ำตาแห่งความภูมิใจพวกเขาขอโทษที่เคยดูถูกเธอต่อจากนี้พ่อจะพูดอย่างเต็มปากว่าลูกสาวของเขาเป็นนาวาอากาศตรีของกองทัพอากาศอินเดียมินนี่ทั้งดีใจทั้งสั่นไหวในหัวใจและเมื่อรู้ว่าปัตติเป็นคนไปพูดกับพ่อให้เธอก็รีบไปขอบคุณทันที และในที่สุดภารกิจช่วยเหลือก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อปากีสถานตรวจพบเครื่องบินลำใหญ่ทหารอินเดียก็รีบวิทยุแกล้งว่าเป็นเครื่องบินโดยสารจากรัสเซียระบบนำทางพังทำให้หลงเข้ามาและกว่าศัตรูจะรู้ว่าถูกหลอกหน่วยคอมมานโดทั้งหมดก็ถูกปล่อยลงมาสำเร็จเครื่องบินรบอีกสองลำบินซ้อนกันมาแบบเนียนๆจนสามารถเข้าใกล้เป้าหมายโดยไม่ถูกจับได้และได้ทำการยิงทำลายรันเวย์ของข้าศึกจน F สิบหก ไม่สามารถขึ้นบินได้ หน่วยคอมมานโดได้บุกเข้าโจมตีอย่างรวดเร็วจนศัตรูไม่ทันตั้งตัวเพราะที่จริงแล้วสายลับอินเดียไม่ใช่คนทรยศแต่เขาทำทีเข้าไปให้ข้อมูลเพื่อเข้าไปหาทัศและหลอก Aza ให้เชื่อข่าวลวงหลังจากช่วยทัศได้สำเร็จมินนี่ก็นำเฮลิคอปเตอร์ไปรับทีมกลับการอพยพครั้งแรกเป็นไปอย่างราบรื่นแต่โชคร้ายเกิดขึ้นเมื่อสุขิลงไปรับหน่วยที่เหลือ Aza ยิงขีปนาวุธใส่จนเฮลิคอปเตอร์ตกนอตตี้จึงถูกส่งไปตรวจจุดจอดแต่ทันใดนั้นเครื่องบินของนอตตี้ก็ถูกเรดโนตยิงตกเช่นกันสถานการณ์เริ่มเลวร้ายล็อกกี้สั่งให้มินนี่กลับไปช่วยสุขิส่วนเซนดี้ตามไปคุ้มกัน ตัดไปที่จุดปะทะหน่วยคอมมานโดกำลังถูกกำลังเสริมของฝ่ายศัตรูกดดันอย่างหนักผู้บัญชาการจึงต้องส่งเครื่องบินรบไปเพิ่มโดยที่ปัตติก็พร้อมรอขึ้นบินแต่ผู้บัญชาการก็ได้สั่งให้เขาลงเพราะเขาไม่ใช่สมาชิกของทีมมังกรบินแล้วปัตติจึงสวนกลับไปทันทีเหตุผลเดียวที่ผมจะยอมลงก็คือผมไม่ใช่นักบินที่เหมาะสมที่สุดในตอนนี้ผู้บัญชาการนิ่งไปสักพักก่อนจะยอมรับว่าปัตติคือคนที่เหมาะสมที่สุดจริงๆแต่กฎก็คือกฎจนกระทั่งล็อกกี้พูดขึ้นมาว่าในตอนนี้ชัยชนะสำคัญกว่ากฎระเบียบสุดท้ายปัตติก็ได้รับอนุญาตให้ขึ้นบินโดยมีล็อกกี้เป็นนักบินที่สองให้ เพียงไม่นานหลังเข้าพื้นที่สู้รบ พวกเขาก็สอยเครื่องบินศัตรูได้สองลำ และขณะที่กำลังไล่อีกลำ พวกเขาก็ตกไปเป้าของเลดโนตแต่ปัตติก็พลิกตัวหลบอย่างเฉียดตาย ก่อนจะล่อขีปนาวุธให้พุ่งชนเครื่องบินของศัตรูอีกลำได้สำเร็จ ตอนนี้จึงเหลือเพียงแค่ปัตติกับเลดโนตประจันหน้ากันแบบดวลเดี่ยว ทั้งคู่ต่างมีฝีมือระดับเดียวกัน แต่ปัตติก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบเพราะไม่เหลืออาวุธแล้วทำให้เขาได้แค่หลบการโจมตี แต่เขาก็คงจะหนีอย่างเดียวไม่ได้ ปัตติตัดสินใจกลับเครื่องบิน และพุ่งเข้าชนศัตรูแบบแลกชีวิต ก่อนจะดีดตัวออกพร้อมกับล็อกกี้ในวินาทีสุดท้าย ภาพได้ตัดไปที่ภาคพื้น สุขิกำลังจะหมดแรงเพราะถูก Aza ซ้อมไม่หยุด แต่ปัตติก็เข้ามาในจังหวะสุดท้ายพอดี เขาพุ่งเข้าซัด Aza ด้วยความโกรธแค้น ต่อยเตะไล่ล่าจน Aza ต้องหนีขึ้นรถ ซึ่งปัตติก็ได้วิ่งไล่ตามกระโดดขึ้นรถ และสู้กันไปพร้อมกับขับรถไปด้วย ก่อนจะขับรถพุ่งใส่โรงเก็บระเบิด เขาพุ่งตัวกระโดดเกาะเฮลิคอปเตอร์ได้ทัน และทิ้งให้ Aza ตกลงไปในกองเพลิง และเมื่อทุกคนกลับถึงฐาน ทัดก็กอดซาจิทั้งน้ำตา ปัตติยิ้มออกมาครั้งแรก อย่างโล่งใจที่ทำตามสัญญาได้สำเร็จ และยิ่งดีใจเมื่อล็อกกี้ยกโทษให้พร้อมยินดีกับความรักครั้งใหม่ของเขากับมินนี่ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูกันมาจนจบ และผมก็ขอฝากกดติดตามอีกสักหนึ่งช่อง ผมได้แปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ